ร่างรัฐธรรมนูญฉบับภูมิใจไทย นำเสนอโดยภราดรปริศนานันทกุล นะครับพรรคสีน้ำเงิน พี่น้องครับแนวคิดที่เขาเสนอคือเขาให้แต่ละจังหวัดเนี่ย ส่งผู้สมัครสสรไปเลยแต่ละจังหวัดจังหวัดละหนึ่งคนเสร็จแล้วไปให้รัฐสภาเลือก พี่น้องฟังให้ดีนะ ภราดรนะพรรคสีน้ำเงินต้องการ รัฐสสรที่มาจากจังหวัดละหนึ่งคนโดยจังหวัดส่งไปเลยหนึ่งคนส่งประกวดไปเลยหนึ่งคนแล้วให้รัฐสภาเป็นผู้เลือก พี่น้องครับ ตอนนี้ใครคุมกระทรวงมหาดไทยครับอนุทินชาญวีรกูลแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดใครคุมครับอนุทินคุมครับแล้วผู้ที่ถูกส่งไปจากจังหวัดจะเป็นใครครับพี่น้องครับนี่คือ กติกาที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้หรือไม่พี่น้องไปคิดดูนี่คือการเอารัดเอาเปรียบนี่คือแผนสูงมากๆครับแผนสูงจริงๆครับ เป็นไงครับกติกาของพรรคภูมิใจไทยโดยภราดรปริศนานันทกุลแต่มันคงไม่ได้คิดคนเดียวหรอกก็คงมีทีมงานที่ปรึกษามากมายเชื่อเหอะเนี่ย จะยึดสสรอีกหรือไม่ไปดูเอาเองจะกลายเป็นสสรสีน้ำเงินหรือไม่ไปดูกันเอาเองครับ